เผยอาการป่วยเป้ย ปานวาดล่าสุดแพทย์วินิจฉัยว่า จากการตรวจสอบคนใกล้ชิดนักแสดงสาวเป้ย ปานวาดหลังเจ้าตัวโพสต์นอนบนเตียงผู้ป่วยและมีสายน้ำเกลืออยู่ที่มือ ทางคนใกล้ชิดเผยอาการเป้ยว่า เนื่องจากก่อนหน้านี้เป้ยทำงานหนักมาโดยตลอด ทั้งถ่ายละครถ่ายรายการออกงานอีเวนต์ รวมไปถึงต้องดูแลลูกๆเองทั้งสองคนทำให้การดูแลสุขภาพไม่ดีเท่าที่ควร เกิดการพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้มีอาการหน้ามืดเวียนหัวจะเป็นลมอยู่ตลอด และเป็นเรื้อรังมานานถึง 2 ปีแล้ว แต่ที่ตัดสินใจให้พบแพทย์ในครั้งนี้ คือเริ่มจากไปเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวแล้วรู้สึกว่าอาการยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ จึงตัดสินใจไปพบแพทย์ ซึ่งแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเป้ยมีค่าเลือดที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ของคนปกติ คือมีค่าเลือดน้อยกว่าเกณฑ์และมีเม็ดเลือดแดงมากกว่าเม็ดเลือดขาว ส่งผลให้เกิดอาการต่างๆกับร่างกาย และก่อนหน้านี้เป้ยก็มีอาการภาวะโลหิตจางอยู่แล้ว ทำให้คุณหมอค่อนข้างกังวลเรื่องค่าเลือด จึงเสนอวิธีการรักษา โดยการให้ธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกาย เพื่อที่จะได้ปรับสมดุลเลือดให้ดีขึ้น หรือให้เลือดเข้าสู่ร่างกายโดยตรง ซึ่งเป้ยเลือกที่จะรักษาวิธีการให้วิตามินและธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกายก่อน โดยไปตามนัดเมื่อวันที่ 5-6 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากที่ให้ธาตุเหล็กเสร็จแล้วนั้น เป้ยจะให้รอดูอาการประมาณ 1 เดือนครึ่ง แล้วจะนัดตรวจเลือดซ้ำอีกทีในวันที่ 15 กันยายน ถ้าหากผลเลือดไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องมีการถ่ายเลือดให้โดยตรง